หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสอง
หนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองข้อ
นี่
แปดครับ
สี่
ป้อง
หนึ่งเศษสี่ส่วนหก
โอเค ต่อไปเข้ากล้องข้อสิบเอ็ดครับ
เรา recording
หนึ่งแปดหนึ่งส่วนสิบเอ็ด
ก็ดีพอกัน
โอเค อ่ะ ต่อไป ข้อเจ็ดป้องค่ะ เออกล้องครับ
หนึ่งเศษสามส่วนเจ็ด
ต่อไปกอย่าข้อสิบค่ะ
หนึ่งเศษสองส่วนสิบเอ็ด
หนึ่งเศษสองส่วนสิบเอ็ดเก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ สีเขียวป้องมา
สองเศษสี่ส่วนเจ็ด
เข้ากล้องข้อสิบหกครับ
ข้อสิบหกอืมอ่านแป๊บนึงสาม
สามส่วนสี่
เศษ สี่ส่วนห้า
อ่ากอย่าข้อสิบสี่ค่ะลูก
ไม่นะ
ห้า
มันมาอีกแล้ว
ส่วนเจ็ด สองเศษเจ็ดส่วนสิบ
โอเค อ่ะ ป้องข้อสิบเจ็ดครับ
สี่เศษสองส่วนสาม
เข้ากล้องข้อสิบห้าครับ
สองเศษสองเศษแปดส่วนสิบเอ็ด
กอย่าข้อสิบแปดค่ะ
สี่สี่สิบเอ็ดส่วนสิบสอง
โอเค เก่งมาก เท่าไหร่
เก้าคูณสามบวกห้า
ได้เท่าไหร่ล่ะคำตอบอ่ะ
สามสอง
สามสองส่วนเก้าอ่าสิบสองห้าเท่าไหร่ลูกกอย่าสิบสองห้า
สิบเจ็ดส่วนสิบสอง
หกสิบเอ็ดใช่ปะ
ไม่ใช่
อ่ะ ก็ยังไงเนี่ย อ่าสิบสองห้ามันหกสิบถูกปะสิบสองห้าหกสิบบวกหนึ่งก็เป็นหกสิบเอ็ดเห็นไหมคะ อ่า
สองสองสิบสี่
สองสองเจ็ดสองสิบสี่ใช่ปะหารแม่
สองสองสอง
สองได้
สองสองสอง
สองสองสอง
สามส่วนสี่วะต่อไปข้อแปดหารแม่อะไร
สามสามหนึ่ง สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่งโอเค
หนึ่ง
อ่ะข้อเก้าค่ะ
สอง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 
จริงเหรอ
top form ว่ะสามกล้องก็ top form
สองสองสองอ่ะกอย่าตอบข้อสิบหน่อยค่ะ หารอะไรลูก
สี่สี่สอง
โอเค ขอบคุณค่ะ อาทิตย์หน้ามาต่อนะ